ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງກະເປື້ອນເປື້ອນ ພາວາສະໜາໄປຊື້ຂະໜົມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເມື່ອຍເດ້. ຊື້ຂະໜົມ. ມານັ່ງ ມາແລ່ນ ມານັ່ງຖ້າແມ່ວະ. ຮູ້ແທ້ບໍ່ ບ່ອນແม่ຊິລ້າງຕີນ. ເຊບະ. ອຸ້ຍ ແມ່ລ້າງຕີນກ່ອນ. ໂອ້ ຕົມ ຕົກຂີ້ຕົມ. ໄປລູກ ໄປຂຶ້ນເທິງ ໄປ ໄປ ນັ່ງບ່ອນມີພັດລົມ ໄປ ໄປລູກໄປ ແມ່ຊິໄດ້ມາໃຫ້ນີ້ ໄປ ໄປລູກຂຶ້ນມາ ໄປ ໄປລູກໄປ ລູກໄປງົວ ໄປງົວກະເບິດ ໄປ. ໄປ ຂຶ້ນຖອດຢູ່ເທິງພຸ້ນແລ້ວ ຖອດຢູ່ເທິງພຸ້ນ ມາເຂົ້າໄປ. ວ້າຍ ເມື່ອຍຮ້ອນ. ເບິ່ງ ເປີດພັດລົມມານີ້ ເປີດພັດລົມນີ້. ເພື່ອຕີນຢຽບເອົາລູກ. ໂອເຄ ໂອເຄ. ຂອບໃຈແມ່ກ່ອນ ແມ່ພາໄປຊື້ນະ ມີແຕ່ຂີ້ຕົມ. ທາງເດ້ ບຸກບືນໄປດິ ເອົ້າ ຍ່າງໄປຈົນເມື່ອຍ. ເອົ້າ ພີ້ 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 ມານັ່ງພີ້ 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 ຫັນໜ້າ ຫັນໜ້າໄປຫາພັດລົມພຸ້ນ ມັນຈັ່ງບໍ່ເຂົ້າປາກລູກ. ເຮີ້ຍ ເມື່ອຍແທ້. ເອົາຂະໜົມເຈົ້າ ຢາກກິນຂະໜົມສອງສາມມື້ແລ້ວ ຝົນຕົກຢຸດໄດ້ພາໄປຊື້ມື້ນີ້. ບໍ່ຮ້ອງກໍພໍຄຸ້ມ ບໍ່ຮ້ອງອາທອງບໍ່ມາກິນ. ຊື່ນໃຈບໍ່? ຊື່ນໃຈບໍ່? ຮະ? ຊື່ນໃຈບໍ່? ແຊບບໍ່ຂະໜົມນະ? ຮະ?
บ่ฮ้องอ้ายทองมากินนำบ่ เออ พาอ้ายคุ้มเด้ บ่ฮ้องบ่ เอาบ่ นำบ่กินแก้หยัง ให้แม่กินบ่ เนาะ แซ่บบ่ลูก เอาบ่น้ำจิ้มมันน่ะ เออ บีบลง
กินอะไร
มันเหี่ยแล้วค่ะ
กินด้วย
อ่ะ พอก่อนเนาะ
กินด้วยสิ
พอก่อนเนาะ กินเบิดก่อนจั่งเทเนาะ
ให้อากินด้วย อากินด้วยได้ไหม สบายดี
มันเกี่ยวกับ 3 มื้อนี่แหละ
ฮะ
3 มื้อนี่แล้วก็สิผ่านไป
อ๋อ ตูดไปอีก
ให้อากินยังไงลูก
กินด้วยสิ กินหน่อยสิ
ให้อากินนำแน่
เก็บนี่ให้
ให้อากินนำแน่
กินด้วยสิ ป้อนดีกว่า
เออ
เอาแม่จ่อย
พ่อบุญนานมาแท้เปื้อนเด้ บ่อนซื้อขนมกะเปื้อนเด้ ฝนตกดิน
หน้าเด้
ธุจ้าก่อน ขอบใจแม่ก่อน แม่พาไปนะ เช็ดใส่
เอ้ย เช็ดให้มา
นี่
สิให้อากินตัวเด้นี่
ให้อากินนำ ให้อากินตัวใด
กินด้วยสิ บิดอีกบัด
หมด
ไป ย่านนะ
บ่ฮ้องบ่ เอื้อยพาไอ้คุ้มเด้ มาพาไอ้คุ้มกินนำบ่
ให้ลาวป้อนแล้วว่าย่านอาทอง
ให้แม่ทองย้าย คำบ่ค้านมื้ออื่นสิลงแค่
เป็นหยังคือย่านอา
หากย่านจะฝนตกแล้ว ย่างลงเมื่อยตาย
ผักอันตัวลงตลาดนัดมีบ่ ผักกวางตุ้งอันเห็นอยู่ตัวบ่มีเนาะ
บ่มี มันก้องกระหลับไง
เฮียว่าจิตเพิ่นซื้อให้แล้ว ตอนแรกว่าซื้อ ย่างกลับออกมาเพิ่นเบิดแล้ว
จะผักแล้ว
เจ้าซื้อให้อยู่ เมียงน่ะ
เราเข้าตลาดบ่
ย่างกลับมาโลด มันเบิดแล้วอะ
เรามาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาแล้ว
มาส่งตัวละ มาส่ง บ่ แล้วเอาปลาทูให้กันในโล
เดี๋ยวเราโทรมาดู เดี๋ยวเราโทรมา
คำสิเอาปลาทูมาเมียนปิ้งสู่วัดกิน
ไม่กินบ่
ไปพี่ไป อู้ เฮือนกับเมื่อยแล้ว เมื่อยหมา
กวาดมื้อหนึ่ง 100 รอบอยู่ กวาดมื้อหนึ่ง 100 รอบ
ไอ้พี่ว่าบ่เฮ็ดประตูให้
เออ แม่นอยู่ อยู่ตัวนี้กะ
ได้แต่บอกข่อยแล้ว
แพงนะ
มันแพงนะเด็ก
ในใจอยากได้สแตนเลสโลดเฮ็ดเนาะ
มานั่งกินดีๆ ลูก มาจิ้ม มาจิ้มนี่ บีบอะไรนี่ เอาไว้
ปิดเปิดนะ
มาจิ้มป้อนแม่นี่
แต่เฮือนกันตะกี้กันยังอยากเฮ็ดงานออกมาขึ้นนะ มันหา โอ้
ถ้าว่ามาบ่ขึ้นสะอาดอยู่เฮือน
โอ้โห ก็เนาะ
เฮาแบบมาแล้วกะว่าสิเลี้ยงแบบ ก็จักจั่งใดเลี้ยงมันก็อุ่นเฮือนอุ่นซาน ก็เลยบ่คิดเรื่องนี้หั้นนะ เสะ อ่ะ หายผ้าไป เอาอยู่บ่ ชวนเอาอยู่บ่ เบิ่งแม่ฮะ อ้า ลูกคือเฮ็ดหยัง คือเฮ็ดแนวนั้น เออ คือบ่กินมันนี่ หืม เว้าดีๆ แม่หยังจะว่า ได้แต่สิฮ้องบ่เนี่ย เดี๋ยวก็ฮ้องแม่มี เดี๋ยวก็ฮ้องแม่จ่อยบ่เดี๋ยวนี้
แม่
แซ่บ แซ่บ อร่อย ขอบใจ มา จิ้ม น้ำจิ้มก่อน
เป็นไหม
ทำไมอร่อยเช่นนี้ อร่อยจังเลย บ่เผ็ด
พอเผ็ดบ่
บ่เผ็ด ส้ม ไม่เผ็ดเลย อร่อยมากเลย แซ่บหลาย
เป็นไหม
อร่อย
เป็นไหม
อร่อยจ้า ไปไสอะ ไปฮ้องเอื้อยพามากินบ่ ฮะ บ่ลูก ไปไส ลูกสินอนเด้ หากะตื่นนี่ ไปอาบน้ำได้บัดนี้ ไปอาบน้ำไป เอื้อยพาไป เอาเข้าไว้ในไปลูก ไปผ่าไป เอาเข้าไว้ลูกเด้อ ไว้บ่อนใกล้เอื้อยพาก่อนเด้อ พอเข้าห้องจะเอาเข้าเด้อ ใช่น่ะ คือบ่เอาไปไว้ แม่ให้ไอ้คุ้มกินเด้อ แกะแล้วเด้อ อ่ะ กินโลดคุ้ม กินไหม เดี๋ยว บอกไหม
กินได้ กองว่า
ไป ไผสิเฮ็ดแนวนั้น ไม่น่ารักเลย เฮ็ดแบบนี้นะ ไม่น่ารักเลยจ้า <laughs> คุ้ม คุ้ม ข้าวเฮายังหลายบ่วะ เฮ็ดหยังกินบ่ แจ่วซี้นบ่ ผักเฮาก็มีแหละ แจ่วกินนะ มันเสียหลายกว่าวะ
คือกัน ฝันว่าแทงอันพญานาคนะ แบบซี้แหละ มันลอยมานะ ขอซักให้ลูกแน่
โอ้ย ซักมันกะจับถูคือเก่า ป้า ยวงได้หยังวะ คือได้อะ
ผักหญ้าค่ะ เอาผักบุ้ง เอาผักบุ้งมันกะ
เออ คือก็บอกเครือมาปลูกในยวง ฮะ บ่ หาล่มนะ ล่มนะ
บ่มีหม่องคุ
ล้มแล้ว
เอ้า
เออ
ล้มจังได๋จนโต๊ะแตกอันนี้
ตัดออกเลย เมือแล้วบัดนี้ติ
เออ ค่ะ
สมพอดีก็เอาบ่
เออ เฮาเอาเมือใส่ต้มก่อนแล้ว
เออ
ยังนางอันนั้นนาง
เขาว่าเห็ดปวกออก บ่ไปหาบ่
เออ เฮาหากะเห็นอันในตู้น่ะมาขายมื้อเช้านี่ เห็ดปวกขาวเด้
เออ
บ่ได้หาเบิ่ง มื้ออื่นก็ คันบ่ได้ไปไส จะไปหาเบิ่งก็ ไปจอบบอนโพนเพนมันนะ เฮาก็
เจ้าสิไปพุ้นบ่ ไปทางนาเจ้าบ่
เออ
เออ
ทางนาเหมือน
เออ
เฮาก็หากะเห็นยายนั่นแหละเอามา
เอ้า ขี่รถเมือ
เออ ก่อน
ขี่รถเมือ มื้ออื่นขี่มาอีกบ่
บ่เทื่อคุณน้อย อื่นก็ซื้อยากาโน่เมือให้อันแม่เสี่ยวเกตเด้อ เพิ่นโทรมากินนี่ เออ กูลืมไป ยากาโน่เพิ่นเอาแสนหนึ่งเพิ่นว่า
เออ เออ
เออ ซื้อมาให้
ดิ
เออ
เออ เมือก่อนนะนางเด้อ
มื้ออื่นมาอีกติ
มื้ออื่นบ่ เกตสิเอารถไป
ไปอีกแล้ว
เออ
ปฏิว่าหาเมือ เออ ว่าให้มันเมือ ให้พระเจ้ามันย่างเมือ
<laughs>
เมือก่อนเด้อป้าเด้อ
เออ เออ
ใจได้เมือก่อน
โอ้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แม่เอ้ย มิว
บ๊ายบายลูก
บายก่อน
เพิ่นย่านนะแล้วเดี๋ยวนี้ ว่ายังไข่กะเอารถแหละ อึดวิยะ
เนี่ยลูก
เมือแล้ว
ซื้อก่อน 50 ใส่ 50 เลยเนาะ เครื่อง
ไปยัง ขยอกขยกอยู่
มาสิของต่อให้
แป้งนัวอยู่พี้เด้อ อยู่นอกพี้เด้อ กันไปย่างไปซื้อแล้วเมื่อกี้นี่
เฮ็ดหยังกิน
จักเขาสิเฮ็ดหยัง ทำไมภูมิยุดนะใครแน่ เฮ็ดกิน เออ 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 พัดลมล่มเลยลูก ลมล่ม
นี่ลูก
ไผรับ ไผรับ ไผรับมื้อนี้สายไฟขาดแหละ เห็นนั่นตาท่าแล้วเว้า จักอยู่ไสบ่ได้ถามเนาะ จุกกะย่างออกมาพี้
ย่างออกมา เออ จังซั่นละวะ
ไปคืนอ้ายเด้อ กระตุ้นอ้ายนะ กระตุ้นอ้ายทิดเด้อ หมูแล้วนอนหมูนอนเมบอยู่ได้ฮะ เจ้าว่าเอามาดินของอ้าย
จะถิ่มแล้วเนาะวะ เอาเข็มมาอาสิ
โอ้ย อย่าเว้าเรื่องเข็มเหอะ เพื่อสิไปหาเห็น
อาสิยิบใส่มันมี
เพื่อสิไปหาเห็น
ไอ้แดง เนาะวะ ไอ้แดงใส่แตกอะ
เจ้าหันหน้าไปหาพัดลมพู้น แม่บอกหัน เออ มันจังบ่ปิวเสร็จแต่ นี่เอาแป้งนัวไปให้พระ ให้พระไป แป้งนัวเนี่ย เอาไปให้พระ
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຈັ່ງເດ້ ນາງຂຽວເອີ້ຍ. ເອົາ ໃຊ່ວ່າໃຫ້ເອື້ອຍພາ ບໍ່ເຫັນເອື້ອຍພາບໍ່? ຫື?
ເປັນອະໄລແລ້ວນີ້?
ບໍ່ເຫັນເອື້ອຍພາບໍ່ ຄືບໍ່ໃຫ້ເອື້ອຍພາ? ຮະ?
ວາສະໜາຈ້າ. ອ້າວ ຄືບໍ່ໂລຍແມ່ຮ້ອງນະ. ເວລາແມ່ຮ້ອງນະ ໂດຍ ໂດຍແຫຼະ.
ມັນຈະໄປນະ ທີ່ເວົ້າເຫັນເບິດ.
ວາສະໜາຈ້າ.
ໂດຍແມ່.
ວາສະໜາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ນ້ອງວາສະໜາເອີ້ຍ ຢູ່ໃສ? ນ້ອງວາສະໜາເອີ້ຍ.
ເອົານີ້ໄປໃຫ້ເອື້ອຍພາໄປ.
ຂະໜົມກະວ່າຫຼອກ ຊື້ມາໃຫ້ແມງວັນຈື່ ຊື່ບາດ.
ອາກິນໄດ້ນີ້ເບິ່ງ.
ໃຫ້ອາກິນແລ້ວໄປ.
ຕໍ່ເດ້.
ພອມເພິ່ນຊວນໄປຊື້ຂະໜົມສາມມື້ນີ້ແຫຼະ ກໍໄດ້ພາເພິ່ນໄປກ້າວະ. ໄດ້ກິນເບິດຫໍ່ໜຶ່ງແລ້ວ ຂະໜົມມັນວ່າເປັນນ້ຳຫຼອມມາແລ້ວນະ.
ໂອ້ຍ ແຊບ.
ບໍ່ໃຫ້ກິນຊະບໍ? ໃຫ້ໃຊ້ເສຍບໍ່ນັ້ນນ່ະ.
ຫຍັງນະ? ບໍ່ກິນແລ້ວຂີ້ງົວ ຊິກິນຂະໜົມນີ້.
<laughs> ມີແນວໃຫ້ກິນໄປຊິໃຜແລ້ວໄປກິນຂີ້ງົວ ຢ່າຮຽນເວົ້ານະນີ້ຫາ.
ຫຼານບໍ່ກິນ.
ຢ່າຮຽນເວົ້ານະນີ້ຫາ. ໄດ້ຍິນບໍ່ແມ່ເວົ້າຫາ? ຢ່າເປັນ
ຫຼານບໍ່ກິນນີ້.
ຢ່າເຮັດນະນີ້ຫາ. ປ້າໃຫ້ກວດ. ໃຫ້ອາກິນນຳດຸ ມັນບໍ່ເບິດດອກ. ບໍ່ແລ້ວເຮົາຈັກໄປຊື້ໃໝ່ ເບິດກະ.
ສອງຫຼານບໍ່ກິນ. ກິນໄໝຄະ? ເປັນຫຍັງ? ມີຫຍັງ? ມີຫຍັງ? ມັນຄືອີຫຍັງກໍເວົ້າຕິ ແອະໆ ໄປຊິຮູ້ເນາະ. ພໍແຕ່ຕຳເຂົ້າເບືອລະໄປເກືອລູກນົກຫັ້ນແຫຼະ. ຈົກຂີ້ແຍ່ນະ ມັນແຍ່ບໍ່ນະ.
ໂຕຊື້ເຂົ້າປຽກເສັ້ນຊິຕົ້ມ.
ຊື້ເຂົ້າປຽກມາໂລໜຶ່ງ. ຊື້ໄວ້ເພື່ອຈະກິນນະ.
<laughs> ຢ່າຮ້ອງກໍລູກລະ.
ບອກເພິ່ນເອົາຫຸ່ງມາໃຫ້ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຟັງສຽງ.
ໝາກຫຸ່ງເຮືອນເນາະຫຼາຍ. ໝາກຫຸ່ງອັນນັ້ນນະ ໃບເຫິງກໍຍັງແຂງຢູ່ເນາະ. ຊາກັນເຫັນໂຕມາ.
ໝາກຫຸ່ງໄທນະ.
ເອີ ອັນວ່າກັນຕຳທິດມັນນະ ປ້າມັນສຸກແລ້ວ ມັນເປັນແຕ່ຕຳບໍ່ ມັນວ່າກໍບໍ່ ກູຈະມາລອງເບິ່ງວ່າ ລອງມັນຍັງມາແຂງກອບຄັກຊັບ. ເອີ ກັນວ່າ.
ແມ່ບອກໃຫ້ເອົາແປ້ງນົວໄປໃຫ້ເອື້ອຍພາກໍບໍ່ເອົາໄປນີ້ ໂອ້ຍ ຂີ້ຄ້ານແທ້ລູກນີ້ບໍ?
ບໍ່ໄດ້ເຖີ
ເຮີ້ຍ ເຂົາເມືອເຂົາໄປທາງໃດເຮີ້ຍ ໂຄ້ງທາງຫໍບໍ່ ຫຼືວ່າ
ໂຄ້ງພຸ້ນລະ ບ້ານໃໝ່
ປ້າໂຕ ເພື່ອຊີວິດທາງບ້ານເຮົານີ້ກໍພໍແຮງ ເປື້ອນເປື້ອນແນ່ ວ່າກັນຍ່າງໄປເມື່ອກີ້ນີ້ ເອົາໃຫ້ອາກິນລູກ ລູກຊິເອົາໄປໃສ ຖ້ວຍຫຼຸດມືໃດ
ເອົາໄປໃສບັດນີ້
ລູກຢ່າຂີ້ຖີ່ ຢ່າເຮັດແນວນີ້ ລູກບ້ານ ໂອ້ ໄປຕັ້ງໃນ
ຍ່າງຂີ້ ຂີ້ລ້ຽວໄປ
ເອົາມາ ເອົາມາສູ່ອາກິນລູກຫຼ້າ ເອົາມາໃຫ້ອາໄວ້ ແລ້ວບັດຮ້ອງແລ້ວ ອາທອງ ອາທອງ
ຫາ ອາຊິຈິ້ມນີ້
ໄປເອົາມາລູກແຈ່ວນະ
ມາອາຈິ້ມ ຈິ້ມແຈ່ວໄດ້ ເອົ້າ ອາຊິຈິ້ມຍັງຊັ້ນ
ເອົາມາໃຫ້ລາວຈິ້ມໄວໆ
ອາຊິຈິ້ມ
ເອົາ ຄືຊິປ້ອນໂຕໄດ້ເຮີ້ຍ ອ້າ ຄືຊິເຮັດແນວນັ້ນ ບໍ່ໜ້າຮັກເລີຍ
ເອົາ ຮ້ອງອາທອງຕ້ອງຊິບໍ່ມາຫາເພິ່ນ
ເອີ ຍັງຂີ້ດື້ແກ່ແລດຂະແຕ່ລະມື້ດຽວນີ້ຫາ
ເອົາມາຈິ້ມດູຫາ ເຫັນວ່າຂາໃຫຍ່ກໍຢ່າໂດດຫຼາຍ
ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ຊ່ວງຂານະໃຫຍ່
ມັນຈັ່ງງາມເນາະ ບໍ່ອາດເນາະ ຊ່ວງໂຕໃຫຍ່ມັນບໍ່ງາມ ຂາໃຫຍ່ມັນງາມ
11 ໂລເຄິ່ງແຫຼະ
ຖ້າກະໂຕໃຫຍ່
ຊັ່ງກັນວ່າກິໂລມັນໝາກໃຫຍ່ໆ
ບາງຄົນນີ້ຂານ້ອຍໆ ແລ້ວຊ່ວງກະໂຕໃຫຍ່ນະ
ແຕ່ວ່າມັນກໍແໜ້ນ ແໜ້ນສົມສ່ວນມັນຢູ່ ໜ້າເດັກນ້ອຍເລມເຂົ້າ ເລມເຂົ້າບັດນີ້
ສູງຊ່ຳລະໄມ້ພະນັກເຮືອນແຫຼະ
ພັດລົມມັນເປີດເຖິງຫັ້ນແຫຼະ ພັດລົມນະ ກັນປິດມັນກໍເປີດ ເປີດແອຢູ່ກະຕ້ອງເປີດ
ປາ ປາໃຫ້ໃຊ້ບໍ່ມີດອກປານະ
ປາ ປາ
ເອີ ຮ້ອງໄດ້ໄໝ ປາເອີຍ ມາເທີນຊິດອກ ວ່າໄໝ ລູກຢາກໄປຫຼິ້ນສະໄລເດີເດ້ ແມ່ນລາວບໍ່ພາເພິ່ນໄປຕິບັດນີ້ ເວົ້າຫຍັງກໍຈຳນຳຢູ່
ລາວບໍ່ເວົ້າຕິຕິ
ເວົ້າວ່າຊິພາໄປເກືອລີງກະ ເຫັນໜ້າລາວກະ ກ້ວຍບໍ່ ລີງບໍ່ ຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ບໍ່ໄປ ແມ່ຢ້ານລີງຫະ ແມ່ບໍ່ໄປດອກ
ແມ່ຈ່ອຍຢ້ານລີງ
ເຮີ້ຍ ເຂົ້າໄປໃນມັນຊ່ອງຊິໂດດໃສ່ແທ້ເຮີ້ຍບໍ່ ກັນຄືຢ້ານແທ້ ເບິ່ງຢູ່ນອກ ເກາະແຂ້ງເກາະແຂນກັນຢ້ານ
ເຮົາມີອາຫານແມ່ນ ມັນເກາະແທ້
ເອີ ກັນຢ້ານນັ້ນ
ຖ້າເຮົາບໍ່ມີອາຫານນະບໍ່ ມັນກະ ຖ້າເຮົາຖືແບບຖົງຢອກຖົງຢາງຂະໜອກຂະໜົມບໍ່ ອະໄລທີ່ມັນໂດດເກາະຫຼັງກັນນະ
ກັນຢ້ານນັ້ນ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ກະຈົນເຮົາບໍ່ຢາກເກືອ
ຕອນໄປກໍເລີຍປານນີ້ເດ້ ມັນໂດດອັນເກາະກັນຖືຖົງຊອບຂະໜົມມັນຊອບໃຫຍ່ເດ້ ກັນຖືມັນໂດດກອດຫຼັງກັນ <laughs> ກັນຫ້າງຕາຍ
ກັນຈົນໃຫ້ມັນຜູ້ລະຖົງຖົງກັນບໍ່ກ້າແກະເວົ້າ ຢ້ານເດ້
ມັນໃຈກະເດັງ
ບາດຢ່າຢາກໄປເດີບັດນີ້ເດີ ລີງ
ເອົ້າ ມັນຍາດຂະໜົມນຳກັນ ໂນ່ ແດງ ໂອ້ ລີງກໍຮູ້ຈັກໂນ່ <laughs> ມັນຍາດເອົາໄດ້
<laughs>
ถ้าเฮาแบให้มันจังซี่ มันก็ มันจับเอานะ ค่อยๆ ได้จ้ะ
บ่
มือมันก็อ่อนๆ นะ ถ้าเฮาเอาให้จังซี่ มันก็จับเอา เฮาเฮ็ดคือย่านเนาะ เฮาก็เลยย่านมันเด้
เจ้าอย่าดื้อได้ลูก
แต่ว่าถ้าเฮาให้มันแล้วเฮาไปแย่งมันสิ มันกัดแท้ ย่านบ่อีหล่า ย่านบ่ลิง ย่านไหมลิงอะ
ไปว่าไปเมืองลิงเถอะ
เฮ้ย เป็นหยังเดี๋ยวนี้นะ เส้นมันกระตุกบ่เดี๋ยวนี้นะ ฮะ เส้นมันกระตุกบ่เดี๋ยวนี้นะ คือมีแต่ใส่ตูดใส่ดากเดี๋ยวนี้นะ
เป็นหยังนะ เป็นหยัง แอวเจ้าเคล็ดบ่
ในหัวใจคือสิมีแต่เพลงไงเนาะ พุ่น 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 เสียงปากเขาม่วนพุ่น ตึ๊ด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  ซื่อๆ กัน
<laughs>
ไม่
อันพอแล้วพาฟังเพลงแต่น้อยเด้
พุ่น พุ่น ไปแล้วพุ่น
ฮะ
เหลือไอ้พุ่นน่ะ
ปวดขี้กะมาพี่ ไอ้แก้ส่งให้นี่ ปวดบ่ มื้อนี้บ่ตกแน่พี่น้อง หยุดแน่ฝนกันเนาะ พอได้ย่างไปไสมาไล่แน่ ป้าสาวป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ชนะก็ปวดอึได้